พาลูกชายมาวิ่ง วิ่งเหนื่อยแล้วก็เลยนั่ง ออกกำลังกาย สนามกอล์ฟเนี่ยแหละ ออกกำลังกาย นู่น นั่นล่ะ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละให้นายฟี่วิ่งเพื่อให้เขาได้ ได้ อะไรไงออกกำลังกายผมไม่ต้องออกหรอกเพราะผมออกกำลังกายทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้ว เอ้ามีอีกกวนหนึ่งนึกว่าไปหมดแล้วจะนะโอ้สามหลายกวนนี่วะ นี่อีกกวนหนึ่ง พวกเจ้านาย พวกเจ้านายมาตีกอล์ฟ นู่น ไม่เห็นหรอกมันมืดมันย้อนแสงโอ้นู่นนู่นอีกกวนหนึ่ง กวนหนึ่งก็ไปทางนี้ เดี๋ยวผม นายฟี่เหนื่อยแล้วผมก็เลยจะนั่งดื่มเบียร์สักหน่อย แป๊บหนึ่งก็จะพาวิ่งต่อ เจ้านายตีกอล์ฟอย่างเดียวเลยเจ้านาย ผม ผมไม่ชอบตีกอล์ฟหรอก ผมชอบมาหาจับกบจับเขียดในสนามกอล์ฟ เวลาฝนตก เหนื่อยไหมลูกนายฟี่เหนื่อยไหมอ๋อคนเก่งคนเก่งออกกำลังกายออกกำลังกายแข็งแรงจริงๆแข็งแรงมากๆเลยนายฟี่เนี่ยเออมามาตาเปิดเบียร์ก่อน ตาจะเปิดเบียร์สักหน่อยไปเอ้าไปอยู่ใครอยู่มัน อืมนู่น นู่นนู่นนู่น มีความสุขนะครับ เขามีความสุขมากถ้าได้ออกมาข้างนอก ปกติผมก็ให้เขาอยู่บ้านคนเดียวนั่นแหละผมก็ไปทำงานตอนเย็นก็ค่อยมาเจอกัน เอิงเกิงเกิงโอ้มีความสุขมีความสุขจริงๆอ่า อืม โอเคครับแก้เหนื่อยที่จริง ผมก็เลิกงาน ผมเป็นงานเหมานะแต่ผมก็เลิกถึงเวลาหยุดผมก็อยากหยุดตามเขาอะคนเขาทำรายวันรายเดือนเขากลับบ้านผมก็อยากกลับตามเขาเลยทั้งๆที่ตัวเองเหมานี่แหละ ผมก็ต้องไปนั่งดื่มที่ร้านค้าในหน้างานก่อนหนึ่งขวด โอ้ผมเห็นมีเพื่อนเข้ามาเยอะแยะแสดงว่า Facebook มันจับทิศทางผมถูกแล้วผมชอบเพื่อนแบบเนี้ยเป็นหน้าตาบ้านๆไม่ใช่เอานายบ่งนายแบบหล่อๆสวยๆไอ้ฝรั่งฝรั่งอะไรบ้าบอนะผมไม่กดรับหรอก อันนี้เอ่อเอ่อ Facebook มันเสนอมาให้นี่แหละที่ผมอยากคบอยากคุยด้วยแต่ขอให้เล่นเฟซจริงเถอะ เขาไม่ได้ขอผมนะเขาคือ Facebook มันบอกให้กดเพิ่มเพื่อนผมก็กดเอาตั้งร้อยกว่าคนนะ เพราะปกติเพื่อนในเฟซผมไม่ได้เยอะหรอก แค่สามร้อยกว่าคน ลองกดเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยกว่า โอ้ยมันดื่มครับ เพราะว่าหน้าตาถูกสเปคไง เป็นคนบ้านๆหน้าตาแบบชาวชาวไร่ชาวนาชาวคนทำงานน่ะ นั่นแหละคือที่ผมต้องการ จะเอานายบ่งนายแบบ หรือไม่ต้องนายแบบเราเอาหน้าตาแอปเอิบสวยๆนะผมไม่เอาหรอก ผมไม่ชอบ ผมกดเอาคนสวยๆแล้ว คุณนายก็ด่ากระบาลหัวผม ไปหาเอ้ามันจะมาทำไมวะเนี่ยมึงอย่าตีมาโดนกระบาลกูเด้อพวกมึงเนี่ย อ้าวนายพี่นายพี่มีความสุขมากๆเลยนายพี่น่า <laughs> จ้าจ้าเอ๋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  ก็คุยกันเล่นๆครับตอนเย็น นะครับแคดดี้ก็ลาก กระเป๋าไปเจ้านายก็เดินตาม ผมก็จะนั่งเล่นของผมตรงนี้แหละนะครับมันสี่นาทีแล้วผมกลัววิดีโอจะไม่ผ่านนี่แหละครับวิถีชีวิตของผม วันๆก็เป็นแบบนี้แหละ